ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางนะครับ ครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาก็ หลุดไปนะครับเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคม หกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก สองห้าหก ศูนย์สองหก ครับเลขล่างก็ออก หกศูนย์นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มพามาติดตาม หนุ่มสวนยางต่ออีกนะครับเนาะ โอ้นี่ดิ นี่ครับหนุ่มสวนยางงวดวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคม นะครับเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งโลดสี่กับห้า สี่กับห้าก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับหลุดถึงเลขวิ่งเลขจับกูนะครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดนะครับ ครับวันนี้ก็วันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบหกนะครับ วันจันทร์ที่สิบหก ครับพอดีนะครับเนาะมื้อนี้รุ่นเลขรัฐบาลไทยเฮา ครับมากับรุ่นเลข ลาวพัฒนาอีก หนุ่มสวนยางครับ บนล่าง ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับ สองนะครับ ศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์ ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนี่คือหลักศูนย์นะครับเนาะ ส่วนหลักสอง หลักสอง ครับ สองสอง สองสาม สองสี่นะครับ หกหางคือเก่านะครับเนาะ หกหางเหมือนเดิม ครับเน้นที่ศูนย์หกกับสองสี่ นะครับ ครับ เย็นแล้วครับเนาะ เอาวันจันทร์กับมื้อนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบหกตุลาคม สองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับจับคู่ก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด สองสองสองสามสองสี่ ครับเน้นที่ศูนย์หกนะครับเนาะหลักศูนย์หลักสองเน้นที่สองสี่ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ขอให้สุขๆมันๆกันนะครับเด้อมื้อนี้นอกจาก ครับเลขรัฐบาลไทยเฮา ออกแล้วเนาะครับเนาะขอ ขับมากับรุ่นเลขลาวพัฒนาอีก เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อทั้งเลขรัฐบาลไทยทั้งเลขลาวเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะครับที่สำคัญมื้อนี้ขอให้สุขๆมั่นๆกับ ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเลขลาวเนาะครับเนาะ ครับให้ถูกหวยรวยเงินกันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเด้อครับเด้อ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม